เสียงระฆังจากหอนาฬิกาเก่าแก่ดังก้องไปทั่วอาณาเขตของสถาบันเวทมนต์อันเพียส บ่งบอกถึงการเริ่มต้นของวันใหม่ ภายใต้แสงตะวันสีทองอาราม กลุ่มนักเรียนในชุดเครื่องแบบเรียบร้อย พากันเร่งรีบเดินผ่านประตูหินบานใหญ่ สร้างสรรค์ทิวทัศน์ที่คึกคักและเปี่ยมชีวิตชีวา ท่ามกลางฝูงชน ชิโรเนะอาเรียน เดินไปอย่างเงียบๆ มือโอบกอดหนังสือไว้ ใบหน้าพยายามรักษาความสงบ ทว่าเสียงกระซิบกระซาบรอบข้าง ก็ยังคงเล็ดลอดเข้าหูเขาไม่หยุด นั่นใช่หมอนั่นใช่เหรอ ไอคนที่กำลังจีบพี่เอมี่น่ะ เสียงผู้หญิงคนหนึ่งคิกคัก น่าสนุกนะ แต่น่าเสียดายจัง อีกคนแทรกขึ้น เสียงหัวเราะของพวกเขาเจือปนไปด้วยความเย้ยหยัน ชิโรเนะถอนหายใจอย่างโล่งอกเล็กน้อย ความต้องใจเกี่ยวกับเหตุการณ์เมื่อสี่วันก่อนพลันย้อนกลับมา วันที่เขาอับอายและตื่นตระหนกอย่างยิ่ง คิดว่าตนจะไม่มีวันเดินเชิดหน้าในสถาบันแห่งนี้ได้อีกแล้ว ทว่าเขากลับปลอบใจตัวเองว่า เรื่องวุ่นวายมันเงียบลงเร็วอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะ ฉันคิดว่าพวกเขาจะยังคงล้อเลียนฉันมากกว่านี้เสียอีก คงเป็นเพราะข่าวลือเกี่ยวกับฉันได้จางหายไปหมดแล้วใช่ไหม ทันทีที่ความคิดนั้นสิ้นสุดลง สายตาของชิโรเละก็พลันหยุดอยู่ที่ร่างคุ้นตาที่อยู่ไกลออกไป นั่นรุ่นพี่เซริเอลหรือเปล่า เขาพลันนึกขึ้นได้ แม้จะมีความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกาแฟ แต่เขาก็ไม่ได้เกลียดเธอเลย เขานึกในใจว่าปกติพี่เขาจะเดินกับพี่เอมี่เสมอเลยนี่นา เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เซเรียลกำลังเดินอยู่บนถนนปูหิน โดยมีจิตใจที่สับสนว้าวุ่น เธอกอดหนังสือไว้แน่น แต่ความคิดของเธอกลับล่องลอยไปที่ไหนสักแห่งที่ห่างไกลเต็มไปด้วยความกังวล ทันใดนั้น เสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้น ขัดจังหวะห้วงความคิดของเธอ รุ่นพี่เซเรียล เซเรียลสะดุ้ง หันกลับมา และกรีดร้องลั่นเมื่อรู้ว่าคนที่เรียกเธอคือชิโรเนะ ในความตื่นตระหนก เธอคว้าคอเสื้อของชิโรเนะไว้ ดวงตาสีม่วงเข้มของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสับสน เธอถามซักไซไล่เลียง นายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วเอมี่ล่ะ เอมี่ นายกำลังพูดเรื่องอะไรน่ะ ดูนี่สิ นายไม่ได้เป็นอะไรเลยเหรอ เธอผลักกระดาษแผ่นหนึ่งใส่มือชิโรเนะ ดวงตาสีฟ้าของเขาเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ เมื่ออ่านข้อความที่เขียนด้วยลายมือ เขาสะอึกสะอื้น นี่มันอะไร เนื้อหาในจดหมายทำให้เขาตะลึง ข้ากำลังจับตัวชิโรเนะไว้ ไปที่ห้องฝึกซ้อมหมายเลข สิบสี่ ก่อนหกโมงเย็น ถ้าไม่เช่นนั้น ข้าจะตัดอวัยวะเพศมัน ถ้าเจ้าบอกอาจารย์ ข้าจะทำให้เจ้าเสียใจไปตลอดชีวิต ความรู้สึกเย็นเยือกแล่นไปทั่วกระดูกสันหลังของชิโรเนะ เมื่อเขาอ่านลายเซ็นท้ายจดหมาย เขานิ่งงัน จิตใจหมุนวนไปกับคำถาม ฉันถูกลักพาตัวเหรอ และคนนี้คือใคร จอมเวทมนต์ดำ สามสิบ นาทีก่อนในลานโรงเรียน ขณะที่เอมี่และเซอเรียลกำลังก้าวเดินอยู่บนทางเดินที่ปูด้วยหิน เสียงเหนอะหนะก็ดังขึ้นจากด้านหลัง นี่รุ่นพี่สบายดีไหมครับ เซอเรียลขมวดคิ้วยังไม่พอใจ หมอนี่อีกแล้ว เอมี่หันขวับกลับมา ดวงตาสีฟ้าครามลุกโชนด้วยความโกรธ เธอเอ่ยเสียงต่ำ แกกล้าดียังไงถึงมาพูดกับฉัน ฉันค่อนข้างแน่ใจว่าบอกให้แกไปให้พ้นแล้วนะ เมื่อเผชิญหน้ากับความโกรธเกรี้ยวของเอมี่ นักเรียนชายคนนั้นกลับยิ้มมุมปากอย่างเย่อหยิ่ง เขายื่นซองจดหมายออกมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความโอ้อวด ผมว่าคุณควรจะลดความหยิ่งลงหน่อยนะครับ หัวหน้าอยากเจอคุณ เซอเรียลโน้มตัวกระซิบข้างหูเพื่อนของเธอ ช่างพวกคนแบบนี้ไปเถอะ เอมี่เหลือบมองนักเรียนชายคนนั้นด้วยสายตาดูถูก มีหน้าละถึงได้อยู่แค่ชั้นปี ห้า นักเรียนชายไม่สะทกสะท้าน ยังคงพูดต่อไปด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหมายแฝง เขาบอกว่าถ้าผมมาส่งข้อความแบบนี้ คุณจะฟัง ยอมรับคำเชิญซะ ถ้าคุณไม่อยากให้ผู้ชายของคุณต้องพังพินาศ เซอเรียลทำหน้าเหยเกด้วยความรังเกียจต่อคำข่มขู่ที่โจ่งแจ้ง เธอจูงมือเอมี่ออกไป แกกำลังพูดบ้าอะไรน่ะ น่ารังเกียจจริงๆ รีบไปห้องสมุดกันเถอะ แต่ผิดคาดจากที่ทุกคนคาดไว้ เอมี่กลับกระชากจดหมายไปจากมือของนักเรียนชายอย่างกระทันหัน เซเรียลตกใจ เรียกชื่อเพื่อนของเธอเบาๆด้วยความงุนงง เอมี่ จดหมายในมือเอมี่สั่นเทิมตัวอักษรแต่ละตัวเหมือนมีดที่กรีดลึกลงในจิตใจเธอ ฉันกำลังจับตัวชิโรเนะไว้ไปที่ห้องฝึกซ้อม สิบสี่ ก่อนหกโมงเย็น เนื้อหาที่เต็มไปด้วยการข่มขู่ นั้นทำให้ดวงตาสีฟ้าของหญิงสาวผมแดงเบิกกว้างด้วยความตกใจ ชิโรเนะถูกลักพาตัวไปงั้นเหรอ ภาพของเจคที่มองด้วยความอาฆาต และอัญมณีสีเขียวบนไหล่เสื้อผุดขึ้นมาในหัวเธออย่างชัดเจน หมอนั่นเอง คนที่เธอเคยเตือนว่าจะทำให้เขาใช้เวทมนต์ไม่ได้อีกต่อไป เจค ไอสารเลวนั่น ความโกรธปะทุขึ้น เอมี่ขยั้งกระดาษในมือแล้วโยนทิ้งไปอย่างเด็ดขาด เธอหันหลังเดินจากไป พยายามทำเป็นเย็นชา ช่างเถอะฉันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลย นักเรียนชายคนส่งจดหมายยักไหล่ทำท่าไม่รู้เรื่อง เกิดอะไรขึ้น ผมเป็นแค่คนส่งสารเท่านั้นเอง แล้วหันหลังเดินจากไปพร้อมรอยยิ้มเย้ยหยันที่เข้าใจยาก ในขณะที่เอมี่กำลังพยายามปฏิเสธทุกสิ่ง ซีเรียลหยิบเศษกระดาษที่ยับยุยี่ขึ้นมาด้วยความสงสัย ดวงตาสีม่วงของเธอเบิกกว้างเมื่ออ่านเนื้อหาข้างใน เธอหันไปหาเพื่อนรักอย่างตื่นตระหนก น้ำเสียงเต็มไปด้วยความกังวล สมาคมพ่อมดมนต์ดำเหรอ นั่นมันไม่ใช่สมาคมที่เลวร้ายเหรอ พวกมันชอบรังแกและหาเรื่องนักเรียนเก่งๆ ทำไมถึงลักพาตัวชิโรเนะ เรื่องนี้เกี่ยวกับเธอเหรอเอมี่ ถูกซักไซไล่เลียง เอมี่หันหน้าหนี เหงื่อผุดพรายบนหน้าผาก เธอไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป เพราะลึกๆแล้ว เธอรู้ดีว่า สาเหตุคือ คืนนั้นเธออดใจไม่ไหวจนต้องลงมือกับหมอนั่น เซเรียลยื่นกระดาษที่ยับยุยี่ออกมาอย่างกังวล เสียงของเธอสั่นเครือ เราไปบอกอาจารย์กันเถอะ เอมี่ยืนอยู่ตรงข้าม เธอหรี่ตาเล็กน้อย รอยยิ้มจางๆ เกือบจะเยาะเย้ยผดขึ้นบนริมฝีปาก เธอเอานิ้วชี้แตะคาง สีหน้าครุ่นคิด อาจารย์หรอ ไม่ใช่แค่ชิโรเนะหรอกนะ นายเองก็จะตกอยู่ในอันตรายด้วย ลึกๆในใจ เอมี่รู้ดีว่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้องที่จะทำ แต่ปัญหาก็ไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้น เธอจินตนาการถึงภาพที่น่ากลัว หากสภาอาจารย์เข้ามาเกี่ยวข้อง ในกระบวนการค้นหาความจริง เธอและชิโรเนะจะต้องอธิบายความสัมพันธ์ของพวกเขา และแล้วอดีตของเธอก็จะถูกเปิดเผย หากเรื่องไปถึงขั้นนั้น พวกเขาจะพบว่าชิโรเนะเป็นเพียงสามัญชนคนหนึ่ง ความทรงจำพลันย้อนกลับมา ชัดเจนราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน เธอจำช่วงเวลาที่เธอพูดกับชิโรเนะได้ ด้วยน้ำเสียงที่ทั้งเสียดสีและคุกคาม เป็นแค่สามัญชน แต่เข้ามาเรียนที่นี่ได้ คงต้องเลียแข้งเลียขามากสินะ น่าเสียดายแย่เลย ถ้าแกถูกไล่ออกนะ ตอบโต้คำพูดของเธอในตอนนั้น ชิโรเนะแม้ใบหน้าจะซีดเผือดด้วยความกลัว แต่ก็พยายามยืนตัวตรง แววตาเปล่งประกายความมุ่งมั่นที่แปลกประหลาด ถ้าการเป็นคนคอยทำธุระให้คุณ หมายความว่าคุณจะเชื่อใจผม ผมก็จะทำ แต่แล้วภาพอีกภาพหนึ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่าก็ปรากฏขึ้นในจิตใจของเอมี่ ภาพชิโรเนะในวัยเด็กคุกเข่าลงกับพื้น รอบตัวคือเงาของกลุ่มนักเลง เขากรีดร้องอย่างสิ้นหวัง ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ความเป็นจริงดึงเธอกลับมา ใบหน้าของเอมี่ซีดเผือด ความทรมานปรากฏชัดในดวงตา ความทรงจำสุดท้าย และเป็นความทรงจำที่ฝังลึกที่สุด คือภาพชิโรเนะนอนซบอยู่บนพื้นหินเย็นเฉียบ ร่างกายเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ แววตาแตกสลายมองมาที่เธอ คำวิงวอนแผ่วเบาเล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากที่เปื้อนเลือด ได้โปรด บรรยากาศอึมครึมเข้าปกคลุมเอมี่ สีหน้าของเธอแข็งกร้าว สายตาแน่วแน่มองตรงไปข้างหน้า เซอร์เรียล เอมี่เอ่ยขึ้น น้ำเสียงราบเรียบแต่แฝงไว้ซึ่งความเด็ดเดี่ยว เธอยื่นกระเป๋านักเรียนคืนให้เพื่อนสนิท ฉันจะไปคนเดียว ถ้าฉันไม่กลับมาภายในเจ็ดโมงเย็นให้รายงานอาจารย์ เซอร์เรียลรับกระเป๋าไว้ด้วยความตกใจ มืออีกข้างยังคงกำกระดาษที่ยับยุยี่แน่น อะไรนะ ทำไมล่ะ นายจะไปทำอะไรคนเดียวแบบนั้น นายยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกมันมีกี่คน ไม่หันกลับมา เอมี่ก้าวเดินอย่างเด็ดเดี่ยวบนถนนหินกรวด แผ่นหลังของเธอดูโดดเดี่ยวแต่เปี่ยมด้วยพลัง ขอโทษนะ แต่ฉันมีเหตุผลของฉัน และไม่ต้องห่วง แม้จะมีเจ้าสาเร็วอย่างเจคสิบคน พวกมันก็ไม่มีความหมายอะไรสำหรับฉันเลย รอยยิ้มมุมปากที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและท้าทายผุดขึ้นบนริมฝีปากของเธอ แสงสังหารสีแดงฉานแผ่ซ่านรอบกาย หลังจากได้ยินเรื่อง ชิโรเน่เรียบร้อนมาพร้อมกับกระดาษแผ่นหนึ่งที่คล้ายกัน เขามองเซอร์เรียวด้วยสีหน้าไม่อยากจะเชื่อ งั้นพี่เอมี่ไปช่วยผมเหรอครับ ไม่มีทาง คนไม่ดีอย่างเธอเนี่ยนะ ความสงสัยหายไปอย่างรวดเร็ว แทนที่ด้วยความกังวลและความเร่งรีบ งั้นพี่เขาไปคนเดียวใช่ไหม แต่เราจะมัวทำอะไรอยู่ที่นี่อีกล่ะ เซอร์เรียวกำมือแน่น ใบหน้าแสดงออกถึงความสับสนและวิตกกังวลอย่างชัดเจน เอมี่บอกว่าเธอมีเหตุผลส่วนตัวที่ไม่อาจเมินเฉยเรื่องนี้ได้ นี่เป็นครั้งแรกที่เธอขอให้ฉันทำเรื่องแบบนี้ ชิโรเนะจมอยู่ในความคิด ใช้นิ้วเคาะคางเบาๆ เซริเอลบอกให้ผมรอถึงเจ็ดโมงเขาคิดในใจ คงเป็นสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน บวกกับเวลาสำรองอีกหนึ่งชั่วโมงเพื่อความชัวร์เขามองนาฬิกาพกในมือ เข็มชี้ตรงเลขหก เหตุผลที่เธอไม่ต้องการบอกศาสตราจารย์ ก็เพื่อเก็บความลับของเรา ความลับของเราได้ผูกพันกันแล้ว นั่นหมายความว่าดวงตาสีฟ้าครามของชิโรเนะเบิกกว้างขึ้นทันที เมื่อความคิดที่น่ากังวลผุดขึ้นมา หรือว่าเธอไปคนเดียวเพื่อปกป้องความลับของเธอ ความตระหนักนั้นเหมือนน้ำเย็นราดใส่ เขารีบลุกพรวดขึ้น คว้ากระเป๋าของตัวเอง ผมก็ต้องไปเหมือนกัน เซริเอลสะดุ้งตกใจกับการกระทำกระทันหันของชิโรเนะ รุ่นพี่คะ ได้โปรดรอจนถึงเวลาที่นัดไว้ก่อนค่ะ แล้วเธอก็ทิ้งกระเป๋าถือลงบนม่านนั่ง ชิโรเนะพุ่งตัวออกไปเหมือนลูกศร เสื้อคลุมสีดำพลิ้วไหวในสายลม เขตฝึกซ้อมที่ สิบสี่ อยู่ที่ด้านบนภูเขา เขาพึมพำกับตัวเองขณะหอบ ผมจะไปทันไหมน่า ในตอนนั้นเอง ร่างหนึ่งก็กระโดดพุ่งขึ้นไปในอากาศจากด้านหลังอย่างกระทันหัน มัวแต่วิ่งแบบนี้เมื่อไหร่จะถึงที่หมายกันล่ะ ก่อนที่ชิโรเนะจะได้ตั้งสติ เซริเอลก็โอบแขนรอบตัวชิโรเนะ พลังงานสีฟ้าครามเจิดจ้าก็ปะทุขึ้น โอบล้อมทั้งสองเอาไว้ เธอประกาศอย่างเด็ดขาด จะดีกว่าถ้าฉันไปด้วย เราจะใช้ quantum orbitation จับให้แน่น ความสงสัยแวบหนึ่งฉายผ่านดวงตาสีฟ้าของชิโรเนะเมื่อเขาสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติ แสงสีทองเจิดจ้าพลันเปล่งประกายจากฝ่ามือของเขา แผ่กระจายลงไปถึงพื้นหินกรวดใต้ฝ่าเท้า ทันใดนั้นลำแสงขนาดมหึมาก็พวยพุ่งขึ้นมาจากพื้นดิน โอบล้อมร่างของชิโรเนะไว้ทั้งหมด พลังเวทมนต์อันบริสุทธิ์และธงพลัง ยกเขาขึ้นสูง พาเขาทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้า พร้อมเสียงกรีดร้อง ภายในอาคารใกล้เคียง แสงจ้าสาดส่องผ่านหน้าต่างบานใหญ่ทำให้เหล่านักเรียนคนอื่นสะดุ้งเฮือก คนหนึ่งชี้ออกไปด้านนอกอย่างตกตะลึงพลางพูดติดอ่างว่า นั่นอะไร ใครกำลังใช้เวทมนต์น่ะ ถูกผลักขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของลำแสง ชิโรเนะยังคงมึนงง ไม่ทันได้ตั้งสติว่าเกิดอะไรขึ้น แต่แล้วความรู้สึกไร้น้ำหนักก็หายไปกระทันหัน ถูกแทนที่ด้วยการร่วงหล่นอย่างอิสระที่น่าหวาดกลัว ความหวาดกลัวสุดขีดปรากฏชัดในดวงตาของเขา เมื่อตระหนักว่ากำลังดิ่งตรงลงสู่พื้น เสียงกรีดร้องอย่างสิ้นหวังของชิโรเนะฉีกผ่าอากาศ เมื่อป่าทึบเบื้องล่างดูใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ราวกับจะกลืนกินเขา เซเรียลร้องขึ้นอย่างตื่นเต้นว่าการเคลื่อนย้ายตัวอันตรายนะ ถ้าเผลอไปชนต้นไม้ ดังนั้นเราบินไปจากที่นี่เลยดีกว่า แสงสีเขียวมรกตพุ่งแหวกอากาศทะลุผ่านป่าทึบด้วยความเร็วสูง ชิโรเนะที่ไม่คุ้นเคยกับการเร่งความเร็วฉับพลัน ถึงกับกรีดร้องออกมา ทั้งสองร่อนลงสู่พื้นท่ามกลางลมหมุนและฝุ่นตลบอบอวน การเดินทางอันน่าหวาดเสียวทำให้ชิโรเนะเซถลา และรู้สึกคลื่นไส้จุกคอ เขาเร่งวิ่งไปยังโคนต้นไม้ใกล้ๆ แล้วอาเจียนไม่หยุดปาก พลางบ่นพึมพำว่า โอ้พระเจ้า ไม่มีเวลาให้เตรียมใจเลยสักนิด ขณะเดียวกันเซเรียลยืนอยู่กลางลานฝึกที่เงียบสงัด เปล่งเสียงเรียกดังลั่นว่า เอมี่ นายอยู่ไหน เธอหอบหายใจมองไปรอบๆ ก่อนจะพูดต่อด้วยความสับสนว่า ไม่มีใครเลย แปลกจัง เรามาถึงก่อนเวลานัดตั้ง สิบ นาทีนะ ชิโรเนะที่ยังคงพยายามสงบสติอารมณ์อยู่ พิงลำต้นไม้และให้ข้อสรุปของเขาว่า ฉันคิดว่าพวกเขาเปลี่ยนสถานที่แล้วล่ะ เพราะสถานที่ที่ระบุในกระดาษรั่วไหลออกไป พวกเขาอาจคาดการไว้แล้วว่าอาจารย์จะได้รับแจ้งเรื่องนี้ เซเรียลถามด้วยความกังวลว่า แล้วเอมี่ล่ะ ชิโรเนะยืนตัวตรง สีหน้าจริงจังขึ้น แผนการของพวกเขานี่ละเอียดถี่ถ้วนจริงๆ กระแสความคิดที่ปั่นป่วนวุ่นวายถาโถมเข้ามาในใจของชิโรเนะ ตัวอักษรเกี่ยวกับความลับ อดีต ฐานะสามัญชน และความเสี่ยงที่จะถูกไล่ออกวนเวียนอยู่ในหัว ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมามัวกังวลเรื่องการเปิดเผยตัวตน เขาตระหนักได้ว่าสถานการณ์อาจอันตรายกว่าที่พวกเขาคิดไว้มาก ชิโรเนะหันไปหาคนสนิทที่มาด้วยกันด้วยสีหน้าเคร่งเครียด และดวงตาที่ฉายแววเร่งรีบ รุ่นพี่ครับ พี่กลับไปรายงานศาสตราจารย์ทุกอย่างเลยนะครับ พี่ไปคนเดียวจะเร็วกว่าเซริเอลลังเลเล็กน้อยและตอบกลับด้วยความสับสนว่า แต่เอมี่บอกว่าเขามีเหตุผล และบอกให้ฉันรอจนถึงเจ็ดโมง ชิโรเนะรีบขัดจังหวะด้วยสายตาที่แน่วแน่ ไม่เป็นไรครับ เหตุผลนั้นเป็นเพราะผม ถ้ามีผมช่วยก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน เพราะงั้นพี่รีบไปเถอะครับ เซริเอลยืนนิ่ง ดวงตาสีม่วงมรกตกว้างขึ้นด้วยความตกใจ เครื่องหมายคำถามขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นรอบตัวเธอ เธอจับศีรษะราวกับไม่เชื่อในสิ่งที่เพิ่งได้ยิน แล้วตะโกนออกมาเป็นชุด อะไรนะ เหตุผลสำคัญนั่นคือนายเหรอ ความสัมพันธ์ของพวกนายคืออะไร ข่าวลือที่ว่าพวกนายกำลังเดทกันลับๆเป็นเรื่องจริงเหรอ ความจริงที่ฉันไม่รู้คืออะไรกันแน่ ไม่มีเวลาแล้ว ชิโรเนะพูดแทรกด้วยความตื่นตระหนก ยิ่งปล่อยไว้นานก็จะยิ่งอันตรายนะความเร่งด่วนในน้ำเสียงของชิโรเนะในที่สุดก็ดึงเซริเอลกลับมาสู่ความเป็นจริง เธอพยักหน้าอย่างเด็ดขาด ฉันเข้าใจแล้วที่นี่อันตรายสำหรับนายมาก เพราะงั้นรออยู่ที่นี่นะ พูดจบเธอก็หันหลังกลับแล้ววิ่งสุดฝีเท้าไปยังสถาบันทันที เมื่อมองตามหลังเซริเอลที่หายลับไป ชิโรเนะก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก เขาเก็บความกังวลไว้ในใจ ดวงตาของเขากลับกลายเป็นคมกริบและแน่วแน่ ภูเขาเป็นสิ่งที่เขาคุ้นเคยดีอยู่แล้ว พลังเวทมนต์สีน้ำเงินขนาดยักษ์ปะทุขึ้นกวาดไปทั่วป่าพร้อมเสียงคำรามกึกก้อง ไม่แน่นะอาจจะเจอเบาะแสก็ได้ เขาพึมพำกับตัวเองด้วยสีหน้ามุ่งมั่น เวทมนต์ของเขาแผ่ขยายออกไปส่องสว่างทุกต้นไม้ใบหญ้า ค้นหาแม้แต่ร่องรอยที่เล็กที่สุด แล้วเขาก็ทำสำเร็จ เจอแล้วมีรอยเท้า พลังเวทมนต์จางหายไป คืนความเงียบสงบสู่ป่าตามเดิม ชิโรเนะคุกเข่าลง สังเกตดูร่องรอยเรืองแสงจางๆบนพื้นอย่างตั้งใจ นี่คือรอยเท้าของคนสองคนเพิ่งทิ้งไว้ไม่นานมานี้ เขาพึมพำวิเคราะห์ แต่แล้วคิ้วเขาก็ขมวดเข้าหากัน แต่ว่ามันกลับหายไปกลางคันกระทันหัน หรือว่าพวกเขาบินหนีไปแล้ว ทันใดนั้นเสียงประหลาดขาดขาดหายหายก็ดังขึ้นทำให้ชิโรเนะสะดุ้งเงยหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว เสียงอะไรนั่น ใบหน้าของชิโรเนะซีดเผือด ความคิดที่น่าสะพรึงกลัวแทรกซึมเข้ามาในหัว ขณะที่เขาพูดตะกุกตะกักด้วยความตกใจ ไม่จริงน่า แสงอาทิตย์ยามอัสดงทาท้องฟ้าเบื้องหน้าด้วยสีส้มสดใสเจิดจรัส ชิโรเนะหยุดชะงักกระทันหัน ลางสังหรณ์ที่ไม่ดีแล่นเข้ามาในใจทำให้เขาต้องหันหลังกลับไปมอง สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าเขาเหนือเทือกเขาอันไกลโพ้น คือกลุ่มควันสีดำทะมึนขนาดมหึมากำลังพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างรุนแรง เป็นภาพที่ผิดปกติและน่าตื่นตระหนกยิ่งนัก ความสงบสุขบนใบหน้าของชิโรเนะพลันมาลายหายไป แทนที่ด้วยความตึงเครียดและความวิตกกังวลอย่างสุดซึ้ง เกิดอะไรขึ้นกันแน่คำถามดังขึ้นในหัวของเขา เขารู้สึกว่าต้องไปที่นั่นทันที ชั่วขณะนั้นความรู้เกี่ยวกับเวทมนต์เคลื่อนย้ายนานาชนิดก็ผุดขึ้นในใจเขา การเคลื่อนย้ายฉับพลัน ซึ่งเป็นเวทมนต์ธาตุแสง อนุญาตให้เคลื่อนที่ได้เพียงระยะสั้นๆ สิบ เมตรเท่านั้น ไม่เหมาะสำหรับระยะทางไกลขนาดนี้ ตัวเลือกที่เป็นไปได้มากกว่าคือ เวทมนต์บิน เป็นเวทมนต์ธาตุลม ที่ผสมผสานเวทมนต์สองชนิดเข้าด้วยกันอย่างสมดุล และถูกจอมเวทจำนวนมากใช้งาน เนื่องจากเรียนรู้และเข้าถึงได้ง่าย นั่นคือวิธีที่เขาจะสามารถไปถึงจุดที่ควันพวยพุ่งขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว